I always find my mark.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง f__life นะครับ วันนี้ก็มาลงแรงเนาะคอน 50 ดาว เปิดมาแล้วก็กิ้งยิงอะช่วยป่า ทีนึง แล้วก็กลับเข้าเลน ปกติเป็นงั้นนะ แต่ว่าครั้งนี้อีกฝั่ง เลือก
I never miss a shot.
ป่วนป่านะเขาเลือกจะมาเวทอะผมว่า แล้วก็มาช่วยป่ากิ้งยิงเลยก็ได้ ช็อตนี้ก็ยิงสวนนิดหน่อยนะฮะถามว่าคุ้มไหมก็ไม่หรอก แต่ว่าเราไม่ตายอยู่แล้วไง อย่าเสียฟิกฟรีนะช็อตเมื่อกี้ช็อตที่เราโดนคาเฟ่แล้วยิง ใจแข็งแล้วใจแข็งแล้ว แล้วก็ช็อตนี้คือเพื่อนเราไปเวทเขาได้นะ เพราะว่าเขาพลาดเขาเวทเราพลาดนะฮะแล้วเลยแบบ เราได้ฟรีเขาละ สองตัว ป่าเขาก็ไม่สี่ละ เว้นแต่ จะมาแท็กเลนกลางแล้วก็เลนบนนะ wave อย่างละ wave ก็ยิงไปไม่ค่อยมีอะไรนะช็อตนี้ฟาร์ม อันนี้คือฝั่งเปิดมังกรนะ แล้วก็มาต่ออีกฝั่งฆ่าได้ก็ฆ่า แต่เหมือนเออร์ลอประมาณเกงก้านะ เพราะว่า เกงก้าจริงๆมันเป็นตัวละครที่มีตัดเลือดนะฮะ แล้วเออร์ลอก็แพ้ทางตัวตัดเลือดพอดี อันนี้คาเฟ่เลือดน้อยแล้วก็ ถ้าฆ่าได้ก็ดีนะฮะ แต่ว่ามันไม่ตายแหละ แต่ช็อตนี้ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าเราได้ทั้งป่าเขาแล้วก็ได้ล้างมังกรนะฮะ ได้ตอดป้อมฟรีด้วย อันนี้คือผมกล้าเล่นลึกนะ เพราะว่า คือทีมเขาเลือด low หมดแล้วอะแล้วแบบ ฉี่ก็อยู่ข้างล่างอะคือไม่มีใครมาเติมแน่นอน ในพุ่มนั้นเยอะนะ พุ่มหน้าเกงก้าก็ skill check ไปแล้วก็ซีเนียลเดินเปิดให้ และก็คือฆ่าได้เลย เพราะว่ามันเกงก้าล้วนๆ damage เกงก้าต้นเกมนี่ประมาทไม่ได้นะฮะ อันนี้คือโรยออนนี่เอายันป้อมเลย แต่ว่าเพื่อนเขาตายหมดแล้วอะ แล้วเขาเหลือคนเดียวอะ อันนี้คือผม flick อะเพราะว่าผมกลัวเขาสับนะ สับแล้วเขาดูดเลือด คือมันแรงจริงๆอะ นี่ก็ผมกิ้งยิงลอเรียวแล้วก็ฟอเรนปิดงานนะ ก็ได้ป้อมฟรีครับ แล้วพอได้ป้อมบนก็สลับกับ offlane นะ ก็ป้อมล่างต่อ อีกฝั่งกันไม่ได้นะว่าเราเป็นไวโอด้วยทิ้งระยะด้วย แล้วก็มีซีเนียลมา ยืนช่วยคุมให้นะ ก็ได้ป้อมฟรีไปอีกหนึ่งป้อม จังหวะนี้คือเพื่อน fight กันตรงกลางนะแล้วก็มาเติมเพื่อน
Acquiring target.
ยิงได้ก็ยิง ยิงได้ก็ อันนี้คือพลาดนะ อันนี้คือกิ้งมาโดนฉี่พอดี เราก็มาเติม damage ให้เพื่อนได้นะ เพราะว่า ถ้าอีกฝั่งเลือดน้อยแล้วเขาโดนพิษมาเก่งก้าเนี่ย คือเขามีสิทธิ์ตายเลยนะ เพราะว่า โคตรแรง อันนี้ก็ป้อมกลางต่อ แล้วมี space เล่นมากขึ้น อันนี้คือหลังจากที่เราได้ป้อมกลางนะแล้วก็มาตีคองต่อ แต่ว่าจังหวะนี้คือเขาเห็นเราแล้วบวกกับที่ว่าป่าเราไม่มีผนิต เสียจ้า อันนี้ก็เป็นช็อตที่ไม่สวยนะเพราะว่า เกงก้าเลือกเคลียร์มังกรแล้วก็ผมก็เลือกเคลียร์มังกรเหมือนกันก็เลยแบบ เป็น fight 5-3นะของเพื่อนเราอ่ะ ก็คือแบบ ผมก็โดนล้วงอ่ะ แล้วก็ตายจ้า พอเกิดมานะฮะแล้วก็มาเอาคองกันนะเพราะว่าเมื่อกี้คือเห็นว่าอีกฝั่งอยู่ข้างบนเยอะ เราก็เลยแบบเรียกเอาคองแต่มันจะดีกว่านี้ถ้า ตรงเนี้ย คือป่าแล้ว offlane ไปอยู่ข้างบน
Yeah, no sweat.
ช็อตนี้คือผมทำคลิปอยู่ข้างล่างนะแล้วเพื่อนไป fight กันข้างบน แล้วผมไปเติมไม่ทัน ก็เลยผมก็ดันป้อมก็ได้ป้อมฟรีมา1ป้อม นี่เราได้ดาบแดงพอดีนะแล้วแบบ late game ไบโอคือแรงมากแล้วก็หาทางยิงเขาให้โดนอ่ะ คือยิงทีก็เจ็บแล้วตอน นี้
I never miss a shot.
แต่ช็อตเนี้ยคือซีเนียลเข้าไปทำไมไม่รู้ แล้วก็พยายามยิงฟรีข้างนอกนะครับรักษาระยะไว้แบบถ้าเราตายคือ damage ทีมเราก็หายไปเลยนะนี่ late game แล้วเกงก้าก็ damage ไม่ค่อยมีแล้ว ช็อตเนี้ยถ้าลิงเปิดพุ่มให้อะ ผมว่าผมฆ่าได้หมดอะแต่ว่าเขากลัวอะไรไม่รู้นะ
Advance on the enemy. Cathany.
Let me take the shot.
นี่แล้วก็ได้คาเฟ่ฟรีนะ ก็โอเคเห็นไหมคือ damage ไบโอ late game แรงมากคีที 2,000 2,000 ระยะยิงก็ไกล นี่คือคีทัสเกิดพอดีนะแล้วก็มาเอา พยายามคุมพวกนี้ให้ได้อะเพราะแบบ ยิ่ง late game มันยิ่งส่งผลนะแบบพวก buff หรือว่าพวกไข่มังกร Dark Blessing อะไรเงี้ย
Aim.
Keep an eye on Slayer.
ช็อตนี้ผมพลาดนะเพราะผมคิดว่าแบบลิงจะเอาอะแต่ว่าเหมือนเขาติดคืออะ ก็เลยโดนไล่ฟรีผมก็ตาย
This was unexpected.
แต่ช็อตนี้ก็เห็นไหมคือมันแรงมากมันสวนรอเลี้ยวได้แต่ว่าโดนลุมก็ไม่ไหวนะจ๊ะ นี่คือฝั่งเรามีแค่3นะแต่ว่าฟอร์เรนเราอะ เนียนหลอยป้อมอีกฝ่ายอยู่ข้างบนนะฮะ
Has destroyed a tower.
อันนี้คืออีกฝั่งเอา dark อยู่นะ แล้วก็เพื่อนเราก็คิดจะไปเหมือน พยายามจะแย่งเขามั้งผมว่าก็เลยเข้าไปกัน แต่ว่า คนเราน้อยกว่านะ แต่ยังดีอะที่แบบฟอร์เรนลำสวยอะเก็บ double kill ได้จังหวะนี้
The Dark Slayer has been defeated.
แต่แบบอีกฝั่งเป็นคาเฟ่กับ เออร์เล่าอะคือฟอร์เรนเอาไม่ลงอยู่แล้วอะ
Been defeated.
นี่ซีเนียลก็ลงไปแต่ว่า ไม่ทันนะฟอร์เรนตายก่อนก็เลยแถม หนึ่งตัว แล้วก็จะลงไปการล่างนะ อันนี้ก็เปลี่ยนจากก่อเกิดเป็นเคียวนะ เพราะว่าก่อเกิด cooldown อยู่ ก็เคลียร์ creep ไปเคลียร์มังกรนะฮะ
I never miss a shot.
ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าเราเสียแค่ป้อมที่หนึ่งอะแล้วเขาก็ไม่ได้มาเฝ้ามังกรอะ
Aim.
นี่คือ ดูเชิงกันอยู่นะ เพราะว่า คือเตรียม fight อะแหละ แต่ในผมกล้ากลิ้งเข้าไปอะเพราะว่าอีกฝั่ง ผมเห็นว่าอีกฝั่งไปไล่ฟอร์เรนกันหมดแล้ว นี่พลาดนะโดนฉีแต่ว่า เพื่อนเรารอซ้อนอยู่สวยมากตอนนี้ แล้วลิงก็ไปล้วงรอเลี้ยวได้ แบบคือ พอเป็นฝั่งไหล่อะเราได้เปรียบมากอะ ดูดิ นี่เหลือ เออร์รอตัวเดียวนะซึ่งเขากันป้อมไม่ได้อยู่แล้วอะ นี่คือชนะเลยนะฮะตีป้อมอย่างเดียว การอย่างเดียวคือเขาจะเคลียร์ creep ได้อะแต่ว่า เราก็ตีสดเอานะ
Your team has destroyed a
เขาก็แบบเอาติดเคลียร์ creep อะ แต่เขาก็ตายอยู่ดีนะเขามีเกิดก็ ตายอีกรอบอยู่ดี
You have defeated an enemy.
ตีป้อมสดนะผมก็แทงป้อมอะไม่รู้ทำไมป้อมมัน ถึงยังตีผมอยู่ ก็ตีป้อมไปตีป้อมไปเรื่อยๆ GG ครับ